เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมประเสริฐพงษ์ศรนุวัตร์ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่ออดีตอนาคตใหม่ปัจจุบันพรรคก้าวไกลขออธิ อภิปรายรับร่างหลักการและเหตุผลของร่างพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดิน ฉบับที่พศของสสณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิกับคณะ ซึ่งตัวร่างเนี่ยเป็นร่างที่ ได้มีการเสนอไม่กี่มาตราหรอกครับแต่ว่าในแง่ของทางปฏิบัติ ของร่างของตัวพระราชบัญญัติเดิมการจัดสรรที่ดินเนี่ยมีปัญหาเรื่องการบังคับใช้กฎหมายครับท่านประธานครับ โดยเฉพาะโดยเฉพาะประเด็นของการมีอยู่ของคณะกรรมการจัดสรรที่ดินระดับจังหวัดครับ ที่ผ่านมามีข้อร้องเรียน ไปสู่ชั้นกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคกรรมาธิการสามัญประจำสภาผู้แทนราษฎรของเราซึ่งผมอยู่ใน ชุดกรรมาธิการชุดนี้ด้วย เราพบข้อบกพร่อง ของกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัด ที่ไปเอื้อประโยชน์กับกลุ่มเอกชนบริษัทต่างๆ ที่ยื่นขออนุญาตจัดสรรที่ดินขายบ้านขายคอนโด ท่านประธานทราบไหมครับว่า มีโครงการหนึ่ง ถูกเปิดโปงในชั้นกรรมาธิการว่า ท่านประกาศขายไปแล้ว ผ่านกรรมาธิการจัดสรร กรรมการจัดสรรที่ดินไปแล้วเนี่ยปรากฏว่า บ้าน ปราศจากทางเข้าที่เต็มที่ประกาศขาย สุดท้ายผมต้องจี้ไปที่ กรรมการจัดสรรที่ดินนะครับว่า ท่านผ่าน การอนุญาตจัดสรรที่ดินมาได้อย่างไร ผลปรากฏมานะครับรุ่งขึ้น กรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัดต้องรีบไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับ นี่คือ ผลของการ ปฏิบัติตามกฎหมายของกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัดซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้บริโภคชัดเจน ผมอยากให้ท่านคำนึงถึง การรับหลักการของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ สะท้อนไปถึง ข้าราชการผู้ปฏิบัติโดยเฉพาะในกรมที่ดิน ซึ่งแน่นอนว่าที่ผ่านมา ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ครับของการปฏิบัติงานของข้าราชการกรมที่ดินวันนี้ท่านฟังผมด้วยนะครับผ่านท่านประธานไปไม่ว่าจะเป็นสคหนึ่งบินนสสามกบิน หรือแม้กระทั่งการไปออกโฉนดบนเกาะลันตา ที่ติดกับเขตอุทยานแห่งชาตินี่ประชาชนร้องเรียนผมมาครับ ผมอยากให้ท่านรัฐมนตรีชาดาซึ่งเคยตั้ง เคยตอบกระทู้ที่ผมตั้งเอาไว้เนี่ยและท่านก็มาบ่นเป็นการส่วนตัวกับผมนะครับว่า ปัญหากรมที่ดินนี้แก้ยากเหลือเกินแต่ผมเชื่อว่าความท้าทายที่ท่านเป็นรัฐมนตรีดูแลกรมที่ดินอยู่จะช่วยแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้ครับซึ่ง การแก้ไขตัวร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ในชั้นกรรมาธิการแน่นอนว่า หลักการรับแน่ แล้วก็ เรื่องตัวบทอื่นๆก็ได้คงจะได้มีการตั้งข้อสังเกต และก็ข้อกังวล ซึ่งข้าราชการกรมที่ดินควรจะต้องเอาไปทบทวนโดยเฉพาะในตำแหน่ง ผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัด ที่ปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้แต่งตั้งและเอื้อให้กับพวกพ้องตนเองซึ่งไม่ได้รักษาผลประโยชน์กับพี่น้องประชาชนที่ไปซื้อคอนโดซื้อบ้านจัดสรรเลยต้องฝากประเด็นนี้ทิ้งไว้ด้วยครับท่านประธานขอบพระคุณครับ